กาละครั้งหนึ่ง มีเจ้าหญิงสโนไวท์นางผิวขาวราวกับหิมะ
โอ้ยพระเอกนี่อาจจะเอาให้ได้ใช่ไหมน้องนิทานให้น้องตะกอบฟัง
อืม
ยังเป็นเด็กอยู่จริง ๆ ด้วยแฮะ
เป็นเด็กดีจริงด้วยฮะ
วันหนึ่งราชินีถามกระจก
อ่า
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
แอลชอบ
มันต้อง
ใครกันแน่ที่งามเลิศ
พระเอกชัวร์
เออได้ละ
ในปัตภี
อืมอืมงามเลิศในปัตภีงั้นเหรอ แล้วอะไรล่ะ
กระจกวิเศษบอกว่าโอ๊ย
บอกข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว <laughs> เกาฉิวไงล่ะ เกาฉิวคือคนที่งามเลิศที่สุดในปัตภี
อ๋อคือแบบมันพยายามแบบเออน้องมันก็ยังเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมเนาะ
อ๋อใช่ใช่แล้วราชินีก็ฆ่าเกาฉิว
อืม
เกาชิวคือชื่อน้อง
อืม พี่มันพี่มันคือชื่อเกาชิวใช่ป่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ ราชินีฆ่าเจ้าชาย
ราชินีตัวร้ายนั่น อยู่และที่สำนักไหนกันแน่
โอ้
นางช่างโหดร้ายยิ่งนัก
มันช่าง